มาดูในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อวานคุณกฤษจันทโนทก
ครับ
ประธาน เจ้าหน้าที่บริหารนะครับหรือว่า CEO ของแบงก์ไทยพาณิชย์ ก็เปิดเผยถึงกรณีปัญหาลูกค้ารายใหญ่ของธนาคารนะครับเช่นกรณีของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA ก็ระบุว่าขณะนี้เนี่ยมีแนวโน้มนะครับแล้วก็มีทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา มีการประชุมผู้ถือหุ้นกู้นะฮะ ชุดที่ 1 ซึ่งจะครบกำหนดไถ่ถอนในปีนี้เนี่ยคือรุ่น EA 249A ได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นให้มีการยืดระยะเวลาผ่อนชำระออกไป 1 ปี ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยผ่อนคลาย ความตึงเครียดของสถานการณ์
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้ EA เนี่ยมี เวลาได้หายใจหายคอเนี่ยมากขึ้น
ครับ
โดยตนก็มั่นใจนะฮะว่าระหว่างนี้ EA จะสามารถหาพันธมิตรเข้ามาร่วมลงทุนได้เนื่องจากตัวธุรกิจของบริษัทเนี่ยไม่ได้มีปัญหาและไม่มีความน่ากังวล
ครับ
ทางนี้ EA ก็ได้มีการนำเอาแผนธุรกิจเข้ามานำเสนอกับทางธนาคารนะครับซึ่งจากการพิจารณาดูแล้วถือว่าเป็นที่น่าพอใจและมั่นใจว่าธุรกิจของ EA จะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยดี
นะครับแม้ถ้าดูจากตรงนี้นะคุณมาฮะอันดับแรกเลยผมแวบขึ้นมาเนี่ย การตั้งสำรองหรือความกังวลในแง่ของการตั้งสำรองหนี้ของ EA กรณีของไทยพาณิชย์จะไม่มี
หรืออาจจะมีเล็กน้อย
หรืออาจจะมีเล็กน้อย
คือถ้าเขาไม่ได้มีพัฒนาการในเรื่องของการขอยืดหนี้
อือฮึ
กับผู้ถือหุ้นกู้
อ่า
ไม่ได้มีพัฒนาการในแง่ของการยกเลิกสัญญาเงินกู้เดิมและทำสัญญาใหม่
ครับ อือฮึ
บนเงื่อนไขใหม่มีการเพิ่มหลักประกันตรงนั้น
อ่า ครับ
ก็เอาให้ง่ายคือได้รับการรีไฟแนนซ์จากสถาบันการเงินต่างๆนะถ้าไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้เลยเนี่ย
อ่า อือฮึ
ผมก็เชื่อว่าไม่เกินไตรมาส 3 นี้
ครับ
เจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันการเงินทุกรายของ EA
อือฮึ
ต้องมีการตั้งสำรอง
อืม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 
นะฮะ
ครับ
ภาษาตามมาตรฐานบัญชีใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นถูกไหม
อืม อ่าใช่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 
เนื่องจากว่ามันจะต้องมีการปรับชั้นหนี้
ครับ
ของ EA เนี่ยจากระดับ 1 มาเป็นระดับ 3 อันนี้ตามมาตรฐานทางบัญชีซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการวิเคราะห์
อ่า อ่าระดับสามเลย ครับ อือฮึ
สถานการณ์ออกมาในลักษณะนี้เพราะมันเป็นไปตามมาตรฐานทางบัญชีไง
ครับ อ่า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 ใช่ใช่เพราะเดิมมันดับstage หนึ่ง stage สองแล้วก็มา stage สามก็คือ NPL เลย
แต่พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ
อือฮึ
EA ไม่สามารถหรือไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปขอ
ครับ
refinance กับแบงค์ได้
อือฮึ
หรือจะไปออกหุ้นกู้ชุดใหม่เพื่อมาคืนชุดเดิมได้
ครับ
นะฮะตรงนี้มันไป trigger เรื่องมาตรฐานทางบัญชี
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะที่มันจะต้องทำให้มีการจัดชั้นหนี้
อืมอ่าอ่าใช่
และการจัดชั้นหนี้จาก1มา3ได้เนี่ย
โอ้โห
แบบข้ามมากระโดดข้ามมาเนี่ยนะฮะมันก็ต้องใช้กลไกที่เรียกว่าการ
ครับ อ่าฮะ
call default
อืมอ่า
คือ call เพื่อให้มันมีการผิดนัดมันถึงจะเข้าข่ายเป็นชั้น3ก็คือเป็น
อ่าอ่าใช่
NPL
อ่าอ่าใช่
นะฮะ
ครับ
ก็ เนี่ยมันเป็นกรณีหากว่าไม่ได้มีพัฒนาการในส่วนนี้เกิดขึ้นเลยนะ
อือฮึ อือฮึ
แต่วันนี้ก็เห็นสถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายลงในหลายส่วน
ครับ
แล้วก็ตามกระแสข่าวที่มีออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยว่าจะมีบริษัทนั้นบริษัทนี้
อือฮึ
นะฮะบ้างก็เป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่
อืม
บ้างก็เป็น บริษัท ขนาดใหญ่ที่ทำธุรกิจพวกวัสดุก่อสร้าง
อา
ปิโตรเคมีอย่างเงี้ย
อาใช่
นะฮะ
ครับ
ที่ว่าจะเข้ามา
อือฮึ
take over EA หรือจะเข้ามาซื้อโปรเจกต์ในตัวของ
อืม
EA
ครับ
คือผมว่า มันก็พอจะมีมูลนั่นแหละแต่
อาๆอือฮึ
ถามว่ามันเป็นเหตุการณ์พิเศษ
อือฮึ
ขนาดนั้นหรือเปล่าผมว่ามันก็อาจจะไม่ใช่
อือฮึ อือฮึ
เพราะอย่างที่CEO ของแบงก์ไทยพาณิชย์ก็พูดแล้วก็อย่างที่พวกเราก็ทราบกันดี คือธุรกิจของ EA เนี่ย
อือฮึ
มันยังเดินหน้าได้ตามปกติ
อาๆใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นพอมันมีประเด็นปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น
อือฮึ
แล้วมันก็ทำให้เกิดผลกระทบนะฮะต่อสถานะทางการเงิน ของ EA ซึ่งมันเป็นปัญหาเชิงเทคนิค
ครับ อาๆๆๆครับ
ถูกไหมฮะ มันก็ไม่แปลกที่ใครต่อใครหรือบรรดาบริษัทห้างร้านต่างๆ เขาก็อยากจะมาดู
อือฮึ
มาชมว่าเอ๊ะธุรกิจของ EA เนี่ยมีอะไรบ้าง
อา
มีส่วนไหนที่พอจะช้อปปิ้งได้
ครับ
นะจะเจรจากับทาง EA ขอซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
EA เขาก็ต้องเปิดรับทุก option
อาๆๆใช่
แล้วผมก็เชื่อเลยว่ามันมีลักษณะทั้งที่ EA เนี่ย
อือฮึ
วิ่งไปหาบริษัทห้างร้านต่าง
อาๆๆใช่
ๆ ให้มา explore ตัวเขาเอง
อืม อา
หรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ให้ความสนใจก็เข้ามา
ครับ
explore
อือฮึ
ดูด้วยตัวเอง
อา
แต่มันไม่มีดีลมันยังไม่มีดีล
อ๋อๆๆมันยังไม่มีดีล
แต่ที่ปล่อยข่าวกันออกมาก่อนหน้านี้คือมันมีดีลแล้ว
เออๆ ครับ อ๋อ <chuckles> ตกลงปลงใจกันแล้วอะไรประมาณนั้น
แต่ผมฟันธงว่าขณะนี้ยังไม่มีดีล
นะครับ อาเออ
แต่ถามว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นไหมก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น
อือฮึ อืมๆๆครับ
นะ EA เขาก็ไปเสนอตัวเยอะ
อาใช่ๆ
นะว่าเนี่ยสิ่งที่ฉันมี
เออๆ
จะมาทำอะไรร่วมกันไหม
อาๆ
หรือสนใจจะซื้อ asset ชิ้นไหนออกไปไหม
อาๆใช่ๆอืมๆครับ
ก็มาตกลงกัน ถูกไหมฮะ ก็จะเป็นไปในลักษณะนั้นฉะนั้นสถานการณ์โดยรวมผมก็มองว่ามันดีขึ้นนะ
อืม
อย่างน้อยได้หายใจหายคอแล้วก็การที่ผู้ถือหุ้นกู้ นะฮะยินยอม
ครับ
ในเรื่องของการยืด การไถ่ถอนแลกกับคูปองเรทที่สูงขึ้นนะฮะก็คือดอกเบี้ยรับเนี่ยที่สูงขึ้น
ครับ อะฮะ
พร้อมกับหลักประกันเพิ่มเติมในบางส่วน
อืม
ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ เรียกว่ามันลงตัว
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
สำหรับทั้งสองฝ่าย
อาๆใช่
ก็ enjoy กับคูปองที่ท่านได้เพิ่ม
อืม
นะแล้วเดี๋ยวไปลุ้นดูอีกทีก่อนครบกำหนดไถ่ถอน
อา
ตรงนั้นแต่ก็เชื่อว่ากว่าจะไปถึงวันนั้นเนี่ย
<clears throat> ครับ
น่าจะได้เห็นพัฒนาการเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยในแง่ของการมีพันธมิตรใหม่เข้ามา
อา
หรือมีคนมาซื้อ asset ชิ้นใหญ่ๆออกไป
อาๆใช่
นะแล้วก็ทำให้ EA ก็จะมีเงินก้อนในการที่จะไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะฮะ
อือฮึ
ในส่วนต่างๆทีนี้ไปดูภาพรวมของสินเชื่อ
อ่า ครับ
ของแบงก์ไทยพาณิชย์สักนิดหนึ่งปีนี้คุณกฤษเขาตั้งเป้าไว้อย่างไร
ครับก็คุณกิตบอกว่าตั้งเป้าหมายในแง่ของสินเชื่อเป็นปีนี้จะเติบโตประมาณ 3-5% นะครับ รวมถึงการเป้าหมายในแง่ของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL เนี่ยยังเป็นไปตามเดิมคือระดับ 1.6 ถึง 1.8% สินเชื่อนะครับ 3-5% เติบโตนะครับ NPL เนี่ยจะอยู่ระดับประมาณ 1.6 ถึง 1.8% แล้วก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถบริหารจัดการหนี้เสียได้โดยปีนี้นะธนาคารก็มีความเข้มงวดในแง่ของการบริหารจัดการหนี้มากขึ้นด้วยการตัดหนี้เสียขายออกไปรวมถึงเพิ่มความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อโดยเน้นการปล่อยสินเชื่อที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะเอาเบื้องต้นก่อน เป้าหมายสินเชื่อ 3-5% เช่นเดิมและเรื่องของ NPL ก็จะไม่ให้เกิน 1.8% และที่สำคัญคือความเข้มงวดในแง่ของการบริหารจัดการหนี้เนี่ยก็คือจะมีการตัดหนี้เสียขายออกไป นะอันนี้ก็จะเป็นการบริหารจัดการในเชิงของหนี้ในของปีนี้ของทาง ไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ
นอกจากนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องของการที่แบงก์ไทยพาณิชย์ก็ตั้งเป้าหมายสู่ความยั่งยืนหรือว่า Net Zero ด้วยการตั้งเป้าหมายพอร์ตสินเชื่อของธนาคารทั้งหมดนะครับให้เป็นสินเชื่อสีเขียวภายในปี 2593 โดยปัจจุบันธนาคารมีการปล่อยสินเชื่อสีเขียวเนี่ยอยู่ที่ระดับ 110,000 ล้านบาทแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้ที่ระดับ 100,000 ล้านบาทดังนั้นธนาคารก็ได้มีการปรับเป้าหมายสินเชื่อสีเขียวในช่วงระยะ 3 ปี
อืม
นะก็คือนับจากนี้ไปจนถึงปี 2568 เนี่ยขึ้นมาใหม่อีกครั้งที่ระดับ 150,000 ล้านบาท
ครับ
โดยประเมินว่าณสิ้นปี 2567 ก็คือสิ้นปีนี้เลย ตัวเลขของสินเชื่อสีเขียวจะขึ้นมาแตะที่ระดับ 120,000 ล้านบาทได้ตามเป้าหมาย
อ่าครับ
นะ สินเชื่อสีเขียวก็คือคนจะไปกู้ก็ต้องมีการ
อืม
comply
อ่า
นะมีการปฏิบัติตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์
ครับ
นะในเรื่องของหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ ESG
อ่าใช่ครับ
นะฮะแล้วก็จะเน้นหนักไปที่เรื่องของ
อืม
สิ่งแวดล้อม
อ่าใช่
นะฮะ ก็ฉะนั้นก็มันจะเป็นลูกโซ่ไง
อ่า
คือต่อไปอย่างเช่นใครทำโรงไฟฟ้า
อืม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 
จะไปกู้แบงก์ไทยพาณิชย์
อ่าก็ต้อง
ถ้าเป็นแบบ conventional ก็คงจะกู้ไม่ได้ละ
อ่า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 
หรือกู้ยากขึ้น
ใช่ใช่
ดอกเบี้ยจะแพง
<laughs> เออใช่
ในลักษณะนั้นแต่ถ้าเป็น renewable
อ่าฮะ ครับ
เช่น solar rooftop
อืมบิน
โซล่าพ่วงแบต
อ่าบินฟาร์มอะไรต่างๆตัวนี้นะครับ
พวกนี้ก็นะฮะมันจะเข้าข่ายอยู่ในหลักเกณฑ์ของสินเชื่อสีเขียว
ดูเหมือนสอดคล้องกับเฟส2ของพลังงานทดแทนเหมือนกันนะ <laughs> ที่จะออกมานะ <laughs> 3,600 เมกนะสอดคล้องนะสอดคล้องนะสอดคล้องนะครับ
รับทราบโดยทั่วกันนะตอนนี้เขาแตะ100,000ละ
ครับ อ่า
สิ้นปีเนี่ยเขาวางเป้าหมาย 120,000
120,000
นั่นแปลว่าปีนี้เหลืออีก 10,000
หลีก 11,000 ครับ
รับทราบโดยทั่วกันนะปีนี้เหลืออีก10,000
ครับ
ปี 68
อือฮึคือปีหน้า อืม
เขาตั้งเป้าไว้ที่ 150,000 งั้นก็แปลว่าปีหน้ามีอีก 30,000ก็สอดคล้องนะสำหรับใครที่ได้รับการคัดเลือกในส่วนของ
โอ้โห อีก 30,000 นะครับ สอดคล้อง <laughs>
Renewable Phase ที่ 2 หรือเฟสแรกเนี้ยมันก็ยังต้องใช้เงินทุน
ใช่ใช่ใช่
ในการก่อสร้างโอเคตามนั้นรับทราบโดยทั่วกัน
ครับอืม ครับ